ทุกคนในวันเสาร์นะคะแอดมินได้ออกมาประกาศใหม่แล้วว่าพรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยจะไม่คูณเงินคูณ 2 แต่แอดมินจะคูณเฉพาะ XP คูณ 2 เท่านั้น แล้วก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นั่นก็คือกิจกรรมวันคริสต์มาสซึ่งกิจกรรมวันคริสต์มาสเนี่ยนี่ถ้าหากเราเดินเข้ามาก็จะเห็นหมายเลข1ถึง13 ซึ่งตอนนี้นะคะพี่ก็ไม่รู้ว่าหมายเลข1ถึง13เนี่ยคืออะไรจากที่เราสันนิษฐานคิดว่าน่าจะเป็นการหาของบางสิ่งบางอย่างให้ครบทั้ง 13 ช่องและเราก็จะได้ของชิ้นใหม่ชิ้นนั้นโอเคต้องรอดูก่อนว่ามันคืออะไรตอนนี้เราก็ได้อยู่เซิร์ฟเทสนะคะถ้าหากน้องๆคนไหนสนใจอยากรู้กิจกรรมก่อนใครเพื่อนน้องๆก็เข้ามาตามลิงก์นี้ได้ซึ่งลิงก์นี้เนี่ยพี่จะปักหมุดใต้คลิปนี้เท่านั้นถ้าหากน้องๆเข้ามาเนี่ยทุกคนก็จะได้อยู่ที่เลเวล1แล้วก็ของทุกอย่างเนี่ยไม่มีถ้าหากใครอยากได้เวลตันแล้วก็เงินทุกคนต้องใส่โค้ดนะคะเพราะว่าพี่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าโค้ดที่ใส่คืออะไรเพราะว่าตอนนี้แอดมินได้เอาโค้ดนั้นออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการสรุปกิจกรรมให้น้องๆฟังว่าพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีกิจกรรมอะไร โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย